ครับผมเป็นไงครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห3 ครั้งแล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับ กาแฟกกอกของเรานะครับผม
ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็
เสร็จภารกิจอะไรเหรอครับ
หลายพันเติบ
ต้องโชว์หน่อยครับ
หลายพันเติบ
โชว์หน่อยครับผมโชว์เอกสารหน่อย
โอ้ย
เอกสารก่อนนะครับผม
ถูกต้องนะคะ
นี่นะครับผมการที่เรา
นำสมุนไพรทางเลือกนะคะ
ทำสมุนไพรทางเลือกนี่นะครับ นี่ เอกสารทำยาซื้อขายนะครับ ติด
นี่
สแตมป์ภาษีอากรอย่างดีนะครับนี่และระบุด้วยว่า
ใช่
จะไปผลิตอะไรนะครับทำอะไรนะครับ
ใช่
อันนี้คือเอกสาร
ใช่ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ตามกฎหมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แนน เทศบาลตำบลนาคำนะครับผม นี่นะครับ เทศบาลตำบลนาคำ นะครับ ก็ได้เรียบร้อยนะครับผมเป็นสมุนไพรทางเลือกนะครับผม
ใช่
ก็นำไปทำ นะครับ ชากาแฟนะครับ ผลิตเครื่องดื่มนะครับผม ซึ่งได้รับอนุญาตจากทางอย.นะครับ
ใช่
อย.เรียบร้อยนะครับผม
ทั้งสดทั้งแห้งนะคะ
นะครับ ทั้งสดทั้งแห้งมีก็นี่ดูนะครับ
ใช่
กาแฟกกอกของเรานะครับ นี่ กาแฟกกอกของเราเรียบร้อยนะครับ
coming soon นะคะ coming soon
นี่นะครับ
coming soon
สบายใจแล้วนะครับ เพราะว่า3 ครั้งแล้วที่มา
ใช่
นะครับผมให้ มันถูกต้องตามกฎระเบียบกติกานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็โปรดติดตาม
เดี๋ยวเจอกันนะคะ เมนู อารมณ์ดีของเราที่กาแฟกกอกนะคะ
อารมณ์ดี ครับเร็วๆนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้ย
มีอะไรบ้างล่ะครับ
เราต้องจุๆไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปนำเสนอกันที่ร้านกาแฟกกอกนะคะ
ติดตามก่อน สั่งได้ทางไหนครับ ทางเพจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทางเพจกาแฟกกอกนะครับผม
ใช่
เข้ามาในเพจเยอะๆนะครับเราก็จะ
ใช่
ทราบถึงความเคลื่อนไหวนะครับ ของร้านกาแฟของเรา
ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้เราก็มีเกี่ยวกับ QR code นะครับเป็น
ใช่ความรู้
คำแนะนำการขออนุญาตนะครับ เอาไปใช้ทางการแพทย์นะครับ
ใช่
นี่ เดี๋ยวเราไปติดไว้ที่ร้านนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจ นะครับ อยากได้ความรู้นะครับ ก็ โทรมาสอบถามเราได้นะครับ ตอนนี้ก็เรา เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับผม
อ่า
นี่นะครับผมสมุนไพรทางเลือกนะครับ สมุนไพรทางเลือก นะครับ สมุนไพรทางเลือกนะครับ เป็นสมุนไพรใช้ในการบำบัดนะครับ เรื่องของปรับสภาพด้านอารมณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทานแล้วก็จะทำให้อารมณ์ดีนะครับ นี่นะครับ กาแฟกกอกเร็วๆนี้นะครับผม ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผม มีอะไรจะฝากอีกไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากนะคะฝากติดตามแค่ว่า
กดติดตามใช่ไหมฝาก
เดี๋ยวเราไปเจอความอารมณ์ดีกันที่กาแฟกกอกเนาะ
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่บอกสิ
ยังไม่บอกเนาะโอ้โหต้องมาติดตามก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่กาแฟกกอกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณเทศบาลตำบลนาคำนะครับผมที่ รอนะครับ รอมอบนะครับ สมุนไพรทางการแพทย์นะครับ ให้กับกาแฟกกอกของเรานะครับ ติดตามชมใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ